9 เรื่องที่พ่อแม่ลูกโตนะคะ อยากบอกพ่อแม่ลูกเล็ก คุณพ่อคุณแม่ที่ลูกโตแล้วอะเขาเสียดายอะไรบ้างพอลูกเขาโตขึ้นเขาอยากกลับมาบอกอะไร พ่อแม่ลูกเล็กอย่างพวกเราบ้าง ข้อแรกนะคะ เขาบอกว่าเขาอะรู้สึกว่าเขาอะดุลูกตะคอกลูกเยอะเกินไป การดุลูกหรือว่าคาดหวังกับลูกเยอะๆอะค่ะ มันจะทำให้ลูกประสบความสำเร็จ แต่ตอนนี้พอลูกโตแล้วอะเขากลับพบว่าการเข้มงวดมากๆ มันทำให้ลูกของเขาอะรู้สึกไม่สนิทใจกับเขา ความสัมพันธ์กับลูกอะมันแบบแย่ห่างเหินไม่ผูกพัน เหมือนคุยกันไม่ได้ การดุลูกเยอะๆเนี่ยเขาพบว่าข้อเสียของมันตอนลูกเขาโตแล้วนะคะเขาบอกว่าลูกเขาอะเหมือนนิสัยแย่ลงไม่อยากเรียนรู้ แล้วก็มีเรื่องปิดบังพ่อแม่ สิ่งที่พ่อแม่ลูกโตเขาอยากฝากบอกกลับมาพ่อแม่ลูกเล็กบอกว่าอย่างแรกนะคะ เวลาลูกเล่นซนน่ะอย่าไปหงุดหงิดเยอะ อย่าไปดุลูกแรงเกินไป อย่าไปทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ที่สองนะคะเขาบอกว่าให้ดุลูกอย่างถูกวิธีทำโทษลูกเฉพาะในเรื่องที่จำเป็นจริงๆเท่านั้น ถ้าคุณพ่อคุณแม่นะคะแบบทำความสัมพันธ์ให้ดีแล้วอ่ะการสอนลูกคุยกับลูกมันจะง่ายขึ้นเยอะเลย แต่ถ้าเราใช้การดุดุดุเป็นการนำในการสอนอ่ะบางทีทำให้ความสัมพันธ์เสีย แล้วทำให้การสอนที่เราอยากจะสอนลูกเอ้ยมันไม่ได้เป็นไปแบบที่เราอยากเป็นน่ะพ่อแม่ลูกโตเขาฝากบอกมาแบบนี้นะคะ แล้วอีกอย่างนึงที่เขาฝากบอกมาเขาบอกว่าคำพูดบางอย่างอะค่ะเขาพูดไปแล้วอะมันเอาคืนมาไม่ได้ ลูกเสียใจไปแล้วอะเขาพูดออกไปแล้วมันแบบเขาโมโหอยู่แต่มันเอาคืนกลับมาไม่ได้นะคะ ก็อยากให้พ่อแม่ลูกเล็กอย่างพวกเราระวังเรื่องนี้ค่ะ